สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่โอ้ลูกค้าออกรถกันเยอะมากเลยนะครับอ่าสวัสดีนะครับผม
ครับ
เออลูกค้ามาดูรถแล้วเป็นไงถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับรถ
ถูกใจ
รถสวยครับ
รถสวยนะฮะและการบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เออ ดีมากเลยครับ การบริการดีมากเลยครับ
ครับ ลูกค้าเห็นว่าซื้อที่นี่ไปไม่ใช่คันแรกใช่ไหมครับ
พ่อซื้อไปหลายคันแล้วครับที่
โอ้ซื้อไปหลายคันแล้วนะฮะก็คือได้รถสวยได้รถถูกใจไปนะฮะแล้วคุณอ่าสุภาพดีนะฮะก็เลยติดใจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ สภาพดีเลยครับ ครับ
ติดใจมาออกอีกนะครับ
ครับ
โทษนะฮะทุลาลูกค้าทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ค้าขายครับ ทำหมู อย่างเงี้ยครับ
เอาค้าขายเกี่ยวกับหมูนะฮะไม่งั้นก็คือขอให้กิจการของลูกค้าเจริญรุ่งเรืองนะฮะร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
อืมครับ ครับ
วันนี้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับผม รถคันแรกนะครับ All New สองพันยี่สิบ กำลังจะ ออกแล้วนะครับอีกแป๊บเดียว อ่า ฤกษ์งามยามดีนะครับ บ๊ายบายครับ โชคดีร่ำรวยครับผม